ที่ว่าไปกินบิงซูใช่ไหม แล้วทีนี้มี FC ถามว่าใช่แฟนน้องชมพู่ไหมนะคะ <laughs> หนูมีแฟนแล้ว หรอคะ <laughs> คือ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ สวัสดีนะคะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ แล้วก็ FC น้องชมพู่เพชรบ้านแพงเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้น้องชมพู่ก็สิมาตอบคำถามนะคะ ที่ทุกคนนะคะ FC แฟนคลับแฟนเพลงทุกคนนะคะ ที่ถามกันเข้ามานะคะ เดี๋ยวมื้อนี้น้องชมพู่ก็สิมาตอบเบิดเปลือกเลยนะคะ <laughs> มาตอบความเป็นมานะคะ ของน้องชมพู่นะคะ คือหลายคนก็ให้กำลังใจหนูนะคะจะยังไงนะคะ หนูก็ขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกคอมเมนต์บ่ว่าสิเป็นคอมเมนต์ แนะนำเรื่องไอ้ทรงผมแต่งหน้าจั่งซี้แหมน้องชมพู่ก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเป็นปี เอาง่ายๆเป็นปีแรกคือกันที่น้องชมพู่นะคะ ขึ้นวงใหญ่นะคะ ส่วนมากก็มีแต่ไปแบบ ไปลำซิ่งลำแบบลำซิ่งธรรมดาวาไรตีทัวร์คอนเสิร์ตจั่งซี้แหมส่วนมากน้องชมพู่ก็สิเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้คือแบบ บ่มีแบบน้องชมพู่บ่ได้เตรียมตัวอิหยังเลยนะคะ ที่ตอนที่สิไปอยู่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ คือแบบบ่ได้เตรียมตัวอิหยังเลยนะคะ อ่ะ จั่งใดนะคะ คลิปนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าอยากฟังแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องชมพู่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ของน้องชมพู่เนาะเวลาน้องชมพู่ลงคลิปดูๆนะคะ มา เข้าประเด็นเรื่องแรกของเราเลยก็แล้วกัน <laughs> โอ้ยลิ้นพันกันพี่น้อง <laughs> ฟ้าวหลายเทิงอยากนอน แต่ว่าจั่งใดก็เพื่อ แฟนคลับนะคะ บอกว่าอยากให้ลงคลิปดู๋ๆนะคะ ตอนนี้น้องชมพู่ก็อยู่ในห้องนะคะ อยู่ในห้องของน้องชมพู่เองเนาะค่ะเนาะ ความเป็นมานะคะอันดับแรกคือ มีหลายคนถามความเป็นมาคือเฮ็ดจั่งใดคือจั่งไปได้รู้จักกับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ กับหัวหน้าโจเพิ่นนะคะ ก็คือจั่ง น้องชมพู่เปิดคลิปแรกไปอะคลิปเปิดตัวแรกของน้องชมพู่น่ะลองเลื่อนเข้าไปเบิ่งเด้อคลิปแรกๆที่น้องชมพู่ลงเป็นคลิปเปิดตัว ช่อง YouTube เลยนะคะ ลองเข้าไปหาเบิ่งนะคะเนาะเพราะว่ารายละเอียดอยู่ในคลิปก็คือ มีหมดทุกอย่างนะคะ คือ หัวหน้าโจนะคะ แกก็ถามหมดทุกอย่างหนูก็ตอบหมดทุกอย่างคือแบบจากใจหนูอีหลีนะคะ มาเรื่องที่สองนะคะ ก็ หลายคนอาจจะถามว่า เอาเรื่องนี้เนาะเรื่องที่ว่าไป ซอย ผู้ประสบภัยน้ำท่วมอยู่จังหวัดเลยเนาะ ทำไมน้องชมพู่ไม่ได้ ไปกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกะมีคำถามหลายคำถามถามกันเข้ามาหลายคนถามกันเข้ามาเรื่องเกี่ยวกับ ไปซอยน้ำท่วมเนาะก็คือว่า หลังจากที่งานที่กรุงเทพเสร็จในเดือนที่แล้วนะคะ เดือนเมื่อกี้นะคะ ก็คือน้องชมพู่กะ กลับบ้านนะคะ กลับมาบ้านเลยนะคะ น้องชมพู่บ่ได้กลับไป อันสารคามนะคะบ่ได้กลับไปสำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะเนาะเพราะว่า กลับไปพู้น น้องชมพู่ก็จักสิแบบไป ก็แบบไปอยู่จั่งใดจั่งซี้นะพ่อกับแม่เลยบอกว่าเออพอดีพ่อกับแม่เพิ่นขึ้นมาบ้านขึ้นมาเบิ่งไร่เบิ่งนานะแล้วทีนี้ก็เลยว่าเออโอเคเดี๋ยวสิขึ้นมาบ้านก็เลยคุยกันกับพ่อกับแม่ไว้นะคะว่าสิกลับขึ้นมาบ้านพอดีแล้วก็เลยแบบให้พ่อกับให้แม่ผูกแขน แบบขอพรขอกำลังใจจากเลานะคะ <laughs> ก็ที่น้องชมพู่ลงคลิปไปนะคะสามารถไปเลื่อนเบิ่งได้นะคะย้อนหลังนะคะ อ่ะก็คือว่าเป็นหยังคือบ่ได้ไป ช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ที่จังหวัดเลยนะคะก็คือ 1น้องชมพู่ไม่ได้กลับไป หลังจากงานแล้วก็คือบ่ได้กลับไป บ้านแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะคะน้องชมพู่บ่ได้กลับไปนั่นเพราะว่าน้องชมพู่แล้วงานปุ๊บจากกรุงเทพน้องชมพู่ก็ดิ่งตรงมาที่บ้านหนองหลวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะคะซึ่งเป็นบ้านเกิดของน้องชมพู่เองเนาะค่ะเนาะ เป็นหยังคือบ่ได้ช่วยนะคะแล้วก็เรื่องที่ออกรายการแมวล่านะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็คือว่าล่ะค่ะเพราะว่าน้องชมพู่ก็เพิ่งเข้าใหม่เนาะค่ะเนาะ เรื่องออกรายการแมวล่าก็คือว่าก็ คือต้องให้น้องชมพู่ว่างนำจั่งซี้แหม <laughs> คือว่าถ้าสมมุติว่าหนูว่างจั่งซี้หนูก็สิ บอสโจแกก็สิทักมาบอกในกลุ่มนะว่าเออมื้อนี้สิจัดรายการแมวล่าเด้อมีไผแบบอยากร่วมอิหยังกิจกรรมอยากมีไผอยากมาร่วมออกรายการแมวล่านำบ่จั่งซี้นะก็ต้องบอกบอสโจนำแหมค่ะ และทีนี้ ปัญหาคืออยู่ตรงนี้คือน้องชมพู่ยังบ่ทันว่างเทิง น้องชมพู่ก็เพิ่งอายุ18ปีนำแหมค่ะแล้วก็ตอนนี้นะน้องชมพู่ยังเรียนอยู่นะคะทุกคน <laughs> คือ มันก็สิมีเรื่องการเรียนเข้ามาอีกนิดนึงนะคะเทิงน้องชมพู่ก็ยากทางการเรียนอยู่นะคะก็สิมีเวลาว่างแหน่ บ่ว่างแหน่จั่งซี้ก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะก็บ่ว่าน้องชมพู่เนาะ <laughs> เพราะว่าก็เปิดใจนะคะคุย เอาง่ายๆว่า เปิดใจกับพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนแล้วก็ คนที่เพิ่งเข้ามาติดตามน้องชมพู่นะคะ คนที่ติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่แล้วแล้วก็เพิ่งมารู้จักกับน้องชมพู่จั่งซี้คือถามมาถามอิหยังจั่งซี้น้องชมพู่ตอบเบิดทุกอย่างค่ะ น้องชมพู่บ่เคยคิดตั๋วนะคะมีแต่เว้าความจริงนะคะอันนี้คือเป็นความจริงที่พูดออกจากใจนะคะ อ่ะจบไปในเรื่องที่2นะคะเรื่องไปช่วยเหลือน้ำท่วมเนาะน้องชมพู่ก็มีแต่ส่งกำลังใจไปนะคะมื้อที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานะคะ ออกนะคะ ไปทัวร์เนาะไปทัวร์พื้นที่เนาะ ไปช่วยเหลือให้ข้าวสารอาหารแห้งให้ที่อยู่ที่นอนบ่ว่าสิเป็นมุ้งสาดหมอน แล้วก็เครื่องใช้ของส่วนตัวเครื่องใช้ครัวเรือนบ่ว่าจะเป็นถ้วยจาน อิหยังต่างๆนานานะคะที่ น้ำมันท่วมไปแล้วอะพี่น้องคือแบบมันเก็บบ่ทันแต่ก็ลิโตนชาติ ทางจังหวัดเลยเพิ่นอยู่จั่งใดก็เป็นกำลังใจน้องชมพู่ก็ขอให้นะคะภัยนี้ภัยน้ำท่วมนี้นะคะขอให้ผ่านพ้นไปเร็วๆนะคะเนาะจั่งใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะทางจังหวัดเลยที่ประสบภัยนะคะน้ำท่วมนะคะจั่งใดก็ขอให้พื้นที่นั้นนะคะก็มีแต่นะคะความเจริญนะคะต่อไปนะคะบ่มีน้ำท่วมอีกจักเทื่อนะคะจั่งใดก็น้องชมพู่ก็เป็นกำลังใจให้เนาะค่ะเนาะสาธุขอให้นะคะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปเร็วๆเนาะค่ะเนาะอ่ะอันนี้คือจบไปแล้วนะคะคือ2ประเด็นนะคะแล้วก็มาอีกประเด็นที่3ที่หนูลงคลิปไปลงคลิปที่ว่าไปกินบิงซูใช่ไหมแล้วทีนี้มี FC ถามว่าใช่แฟนน้องชมพู่ไหมนะคะ <laughs> หนูมีแฟนแล้วหรอคะ <laughs> คือหนูยังไม่มีแฟนนะคะทุกคนค่ะคือน้องชมพู่ยังไม่มีแฟนค่ะเพราะว่าล่าสุดเอาแบบล่าสุดสุดๆอีหลีก็คือน้องชมพู่กะโสดมาประมาณ2ปีสิเข้า3ปีแล้วนะคะคือน้องชมพู่บ่มีไผแต่ว่าถามว่ามีคนมาจีบบ่มีคนมาเว้านำบ่จั่งซั้นจั่งซี้มันก็มีบ้างบ่มีบ้างหรือว่าแบบมีบ้างจั่งซี้นะเพราะว่ามันก็มีเข้ามาเรื่อยๆจั่งซี้แหมค่ะแต่ว่าน้องชมพู่ก็ยังบ่ทันสนใจยังบ่ทันแบบจริงจังในเรื่องของคู่ในเรื่องของแบบไอ้เขาเอิ้นอิหยังเกาะในเรื่องแบบชู้สาวเรื่องชู้สาวน้องชมพู่ก็ยังบ่ทันได้โฟกัสจุดนี้นะคะเพราะว่าน้องชมพู่ก็ยังอายุ18ปีเนาะจั่งใดก็อยากให้ครอบครัวนะคะแบบเรือนน้องชมพู่นี่ก็แบบบ่ได้เป็นเรือนปูนคือจั่งคนอื่นเขาเดะเพราะว่าเรือนน้องพู่นี่เป็นเทิงๆเป็นเรือนสองชั้นเรือนชั้นเทิงน่ะสิเป็นไม้และเรือนชั้นใต้น่ะสิเป็นแบบเทปูนซีเมนต์น่ะแหมพี่น้องแล้วก็ก่ออิฐขึ้นมาแค่ครึ่งหนึ่งทั้งสองข้างจั่งซี้แหมแล้วทีนี้พ่อเพิ่นก็เลยเฮ็ดห้องให้เป็นห้องพอได้อาศัยพอให้น้องชมพู่อยู่เป็นห้องส่วนตัวจั่งซี้นะพ่อเลาก็เฮ็ดให้จั่งซี้นะก็มีเงินจากร้องเพลงจั่งซี้ก็เอาเงินไปซื้อปูนซื้อทรายซื้ออิหยังมาให้อีพ่อมาให้พ่อเพิ่นก่ออิฐขึ้นให้นี่แหละจั่งว่าได้เป็นห้องนี้นะคะก็เงินที่น้องชมพู่ก็หามาก็จากการร้องเพลงลำซิ่งรถแห่นำแหน่จั่งซี้นะค่ะก็คือจะว่าจั่งใดล่ะเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งน่ะน้องชมพู่ก็บ่ได้ถึงขนาดแบบว่ารวยจั่งซี้นะเพราะว่าฐานะเราก็พออยู่พอกินจั่งซี้นะเพราะว่าทางครอบครัวน้องพู่นี่ก็บ่ได้ว่าสิอวดรวยจั่งซั้นจั่งซี้เห็นว่าไปอยู่สาวน้อยแล้วแล้วก็สิลืม ลืมถิ่นเจ้าของบ่หรือแบบจั่งซั้นมันบ่แม่นนะคะ เพราะว่าน้องชมพู่บ่เคยลืมถิ่นบ้านเกิดเจ้าของนะคะ จั่งใดคนอีสานจั่งใดก็คือคนอีสานคือเก่านะคะเนาะ น้องชมพู่มักกินที่สุดก็คือมักกินปลาแดก ตำบักหุ่งฉีกปลาแดกจั่งซี้คือแบบสุดยอดเลยของน้องชมพู่นะคะ <laughs> อ่ะ จบไปก็แล้วกันค่ะสำหรับประเด็นนี้นะคะเนาะ คือสามประเด็นที่เราเว้าไปเนาะ ประเด็นแรกก็คือ เอ๊ะ น้องชมพู่คือได้ไปรู้จักกับคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ แล้วก็รู้จักกับนะคะหัวหน้าโจนะคะ ก็คือบอสโจเรานะคะ ประเด็นที่สองก็คือ เป็นหยังน้องชมพู่คือบ่ได้ไปช่วยไอ้ทางพี่น้องทางไอ้จังหวัดเลยนะคะช่วยน้ำท่วมนะคะก็น้องชมพู่ก็บอกไปแล้วนะคะ แล้วก็ประเด็นที่สามนะคะ เรื่องน้องชมพู่มีผู้บ่าวแล้วบ่นะคะ หรือว่ามีแฟนไปมีแฟนแล้วบ่จั่งซี้นะ คืออันนี้คือ3ประเด็นที่หนูจะพูดในวันนี้ ก็คือหนูก็พูดไปแล้วนะคะ ก็คือหนูก็ตอบไปทั้งหมดแล้ว ข้อที่3คือหนูยังไม่มีแฟน หนูบอกเลยจากใจ <laughs> นะคะ อ่ะ มา ข้อที่4สิมีคำถามหนึ่งแต่ว่าน้องผู้คิดบ่ออกแหมพี่น้อง คิดบ่ออกแต่ก็พยายามคิดให้มันออกอยู่นะคะ มันมีคำถามหนึ่งที่ถามกันเข้ามาอยู่นะคะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ คิดบ่ออกอีหลีเดี๋ยวนี้สมองตื้ออีหลีพี่น้อง คันซั้นก็เอาเป็นจั่งซี้คันซั้นมื้อนี้น้องชมพู่ก็มาเว้าแค่3ประเด็นก่อนนะคะเนาะ เพื่อนะคะให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ให้ได้เข้าใจนะคะ ถ้าสมมุติว่านะคะ อยากถามเกี่ยวกับหยังนี่คือถามน้องชมพู่มาได้เลยนะคะเพิ่นแบบคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์เลยน้องชมพู่ก็สิพยายามเข้ามีเวลาว่างก็สิเข้าไปอ่านนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องชมพู่ก็พยายามฝึกซ้อมร้องเพลงแล้วก็แกะ แล้วก็แม่นๆๆจ้ะแม่นแล้วจ้ะแม่นแล้ว ประเด็นที่4เรื่องการร้องเพลงของน้องชมพู่นะคะ คือว่าอันนี้หนูก็ต้องขอบคุณนะคะที่ขอบคุณคนที่นะคะ มักในเสียงของน้องชมพู่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าบางคนก็สิมาติว่าน้องชมพู่นี่เสียงแบบห้าว เสียงแบบเขาเอิ้นจั่งใดล่ะ เสียงห้าว เป็นก็แม่นก็เข้าใจอยู่ว่าเป็นเสียงห้าวทางรถแห่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็คือว่า เพิ่นความหมายของเพิ่นก็คืออยากให้หนูแบบเสียงหวานๆแม่นบ่ เสียงหวานๆอีกนิดหนึ่งแม่นบ่ค่ะ แต่หนูก็พยายามอยู่นะคะ แต่ว่าการร้องคือว่าหนูเป็นสาวรถแห่ หนูเป็นนักร้องรถแห่ ซึ่งการร้องรถแห่กับร้องบนเวทีใหญ่มันต่างกัน เพราะว่าร้องรถแห่มันต้องใช้พลังเสียงหลาย นะคะ มันต้องใช้พลังเสียงหลายนะคะ เพราะว่า รถแห่ เพราะว่ามันสิบ่ได้ยินอิหยังเลยอยู่ในรถแห่นะคะ คันบ่ไปร้องเองก็บ่รู้ความรู้สึกนะ <laughs> หนูก็อธิบายบ่ถูกเนาะค่ะเนาะ หนูก็พยายามนะคะ ตอนนี้ก็พยายามฝึกฝนนะคะ ฝึกฝนเจ้าของไปเรื่อยๆนะคะ บ่ว่าสิเป็นนะคะ การร้องเพลงนะคะ การรำนะคะ อันนี้น้องชมพู่ก็ยังบ่ทันเก่งเรื่องรำปานใดนะคะ น้องชมพู่ก็ไปปรึกษาแม่พร แล้วก็ปรึกษาพี่เก๋ ว่าสิเป็นพี่แอนอรดีนะคะ แล้วก็เป็นแม่ลำเพานะคะ หนูก็ปรึกษาทุกคนค่ะ ปรึกษาทุกคนนะคะ รุ่นพี่แล้วก็รุ่นแม่ทุกคนนะคะ ปรึกษาว่าร้องเพลง เทคนิคร้องเพลงนี่ แต่ละคนมันเพิ่นสิมีเทคนิคจั่งใดนะคะ หนูก็สิไปปรึกษาเพิ่นนะคะ แล้วก็สิเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็สิเอามาจำนะคะ ว่าร้องจั่งซั้นเด้อ เพราะว่าตอนนี้นะคะน้องชมพู่ก็ก้าวเข้าสู่วงการนะคะ เป็นหมอลำใหญ่แล้วเนาะค่ะเนาะ เป็นวงใหญ่หั้นนะ ก็คือว่าถ้ามีงานรถแห่เข้ามาจั่งซี้น้องชมพู่ก็สิลองคิดเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าการที่ร้องรถแห่กับร้องวงใหญ่มันต่างกันนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้เสียงหลายอีหลีรถแห่นะคะ แต่หนูก็เข้าใจ FC นะคะ เข้าใจแฟนเพลง แล้วก็ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะคะ ก็เข้าใจว่าน้องชมพู่นี่รับบทเป็นนางเอกน้อยเนาะ อยู่ในบ้านหลังเดียวกันกับพี่แอนอรดี ซึ่งเป็นบทของนางเอกเนาะค่ะเนาะ นางเอกนี่จะต้องเรียบร้อยแม่นบ่คะ แต่ว่า <laughs> มันกลับกันกับแบบกลับตาลปัตรกับแบบนิสัยของน้อง <laughs> บ่อยากสิเว้า เพราะว่านิสัยของหนูนะคะกับสิว่าเรียบร้อยกะมันก็บ่เชิงจั่งซี้ เพราะว่ามันก็ต้องมีบ้าง เพราะว่ามุมเรียบร้อย แล้วก็มุมแบบมุมดื้อของน้องชมพู่จั่งซี้มันก็ต้องมีบ้างแม่นบ่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้น้องชมพู่ก็ยังแบบอายุ18 ปีจั่งซี้แหม ก็ยังแบบยังมึนๆยังดื้ออยู่จั่งซี้นะ มันก็ต้องมีบ้างนะคะทุกคนคะ ก็ขอบคุณนะคะทุกกำลังแรงใจนะคะ แล้วก็ทุกคำติชมนะคะ น้องชมพู่ก็สิเก็บเอามาเป็นนะคะข้อคิดนะคะ รายละเอียดนะคะก็สิเอามาเป็นนะคะข้อคิดนะคะว่ามาปรับปรุงหม้องหั้นหม้องนี้เด้อจั่งซี้นะ น้องชมพู่ก็สิเอามาปรับปรุงนะคะ อ่ะสำหรับมื้อนี้นะคะ คลิปที่น้องชมพู่มาเปิดใจเว้ากับพี่น้องนะคะก็มีส่ำนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าอยากถามเรื่องอิหยังนะคะ ต่อไปแบบถาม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 นะคะ แต่บ่แม่นเรื่องส่วนตัวแบบส่วนตัวอีหลีนะคะ ถ้าเป็นแบบเรื่องส่วนตัวอีหลีนี่น้องชมพู่ก็ตอบบ่ได้เนาะค่ะเนาะก็ขอบ่เว้าดีกว่าเนาะค่ะเนาะ ถ้าสมมุติเรื่องไหนที่ตอบได้น้องชมพู่ก็สิตอบเนาะค่ะเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ คนที่มักนะคะก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับคนที่บ่มักก็บ่เป็นหยังนะคะ <laughs> ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบคลิปเนาะค่ะเนาะ น้องชมพู่ก็บ่มีหยังหลายค่ะ จั่งใดก็ฝากติดตามนะคะ Facebook น้องชมพู่แหน่เด้อค่ะเด้อ Facebook นะคะก็ชมพู่สุภาวดีตรงนี้นะคะ แล้วก็ IG นะคะ ผู้สุภาวดีภาษาอังกฤษนะคะ อ่ะ สำหรับ TikTok น้องชมพู่ก็จะเอาไว้ด้านล่างนี้นะคะ ID TikTok นะคะ น้องชมพู่ก็เล่น TikTok อยู่เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ฝากติดตามแหน่เด้อค่ะ อ่ะ สำหรับมื้อนี้บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องนะคะ กะสิไปอาบน้ำนอนนะคะ <laughs> จั่งใดมื้อนี้กะฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบาย ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบายค่ะ